กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะเจนก็เป็นกระเป๋ารถเมล์มานานนะคะรู้สึกหงุดหงิดบ่อยๆเมื่อเวลาบอกให้ผู้โดยสารนะคะหรือผู้ใช้บริการขยับเข้าข้างในแต่เขาไม่ค่อยทำตามจะแก้เรื่องนี้ได้อย่างไรก็อยากจะเรียนถามท่านพระอาจารย์ค่ะ
สำหรับคุณโยมที่ทำหน้าที่เป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วในแต่ละวันของชีวิตต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำท่ามกลางผู้คนที่มากมายแล้วก็อากาศที่ร้อนอบอ้าวเหลือเกินทำอย่างไรจะทำงานอย่างมีความสุขอาตมาภาพก็ขอแนะนำว่า หนึ่ง จงสร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเองก่อนว่าอาชีพกระเป๋ารถเมล์ของเรานั้นเป็นอาชีพที่มีเกียรติสูงมากเพราะว่าเรากำลังเป็นผู้ให้ความสะดวกสบายแก่เพื่อนมนุษย์ประการที่สองทุกๆครั้งที่เรากำลังทำหน้าที่กระเป๋ารถเมล์หากบอกให้นั่งชิดในหากบอกให้นั่งลงแต่ผู้โดยสารก็ไม่ยอมฟังเสียทีอย่าฉุนเฉียวแต่จงหันมาใช้ความเข้าใจผู้โดยสารที่เดินขึ้นมาบนรถเมล์ในแต่ละวันนั้นเราจะคาดหวังให้ทุกคนทำอะไรให้มันได้ดังใจเรานั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ถ้าเราทำความเข้าใจอย่างนี้ทุกๆวันเราจะมีแต่ความเข้าใจและไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึกคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ งานของเราคือการทำให้เขามีความสุขหรือหากไม่มีเราเขาก็จะไม่มีความสุข
กราบนมัสการขอบคุณท่านพระอาจารย์ค่ะ